ในที่สุดคลิปนี้ก็มาถึง <laughs> ก็คลิปนี้เราจะมารีวิวตัวใหม่กันนะคุณผู้ชมครับ นั่นก็คือ Sans นั่นเอง เป็นตัวที่เพิ่มเข้ามาในอัปเดตใหม่นะคุณผู้ชม แล้วก็เราจะมาบอกวิธีทำแล้วก็การทำมันต้องทำยังไงบ้างรายละเอียดคือจะบอกทุกอย่างในคลิปนี้เลยนะคุณผู้ชมครับ ใครที่กำลังรอดูอยู่ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคุณผู้ชม แล้วก็ขอขอบคุณน้องที่ให้ของมาเอ่อยืมทำ Stand นะคุณผู้ชมครับ ก็พี่ก็อยากจะเอาแบบ Stand มารีวิวเลยนั่นแหละ แต่ว่าพี่กลัวแบบคนแม่งไม่รู้วิธีทำกันไง พี่ก็เลยแบบทำแม่งตั้งแต่เริ่มต้นเลยอะว่าวิธีการทำ Stand อะมันทำยังไงนะคุณผู้ชม ไปรอดูคลิปกันเลย จากคลิปที่แล้วพี่ได้ทำการลืมบอกไปนะคุณผู้ชมครับว่าเอ่อทางท่อระบายน้ำเขาได้เอาออกไปแล้วนะคุณผู้ชม ใครที่สงสัยว่าทำไมท่อลงไปไม่ได้ก็ตามนี้นะคุณผู้ชมครับ มันได้เอาออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พี่จะเริ่มจากวิธีการทำ Stand กันก่อนนะคุณผู้ชมครับ วิธีการทำ Stand ของที่ต้องใช้นั้นก็คือกระดูกหรือว่า bone นะคุณผู้ชม เมื่อก่อนมัน drop ง่ายๆ แต่ตอนนี้มัน drop ยากมากเลยนะคุณผู้ชมครับ ก็ราคาอาจจะสูงขึ้นนะใครที่กำลังหาหรือว่ารีบหานะ ก็ต้องใช้ bone ทั้งหมด สาม อัน แล้วก็หัวใจนะทั้งหมด หนึ่ง อันนะคุณผู้ชม จากคลิปที่แล้วจะมีหัวใจเพิ่มเข้ามาใช่ไหมเป็นไอเทมใหม่ ซึ่งราคาก็แรกๆก็ถือว่าแพงนะคุณผู้ชมครับ ลองผ่านไปสักเดือนสองเดือนก็อาจจะถูกลงมากๆเลยนะคุณผู้ชม ใครที่หาซื้ออยู่ก็แนะนำให้รอกันดีกว่า เพราะว่า Stand มันมันโกงก็จริง แต่ว่ามันไม่ได้โกงอะไรขนาดนั้นนะคุณผู้ชมครับ มันมีวิธีรับมืออยู่แหละ แต่ว่าแล้วแต่คนจะรับมือได้หรือเปล่า ก็เราต้องหาหัวใจกับ bone มาสามอัน เพื่อเอาไปส่ง quest นะคุณผู้ชมครับ ตัว quest ก็จะอยู่ที่น้ำตกเลยนะคุณผู้ชม หรือว่ายืนอยู่ข้างๆน้ำตกนั่นแหละ ถ้าเราได้ของครบสามอย่าง เราจะสามารถคุยกับ เอ็น พี ซี quest ได้ แต่ถ้าเรายังไม่มีของครบนะคุณผู้ชม มันจะไม่คุยกับเรา ถ้าเราคุยแล้วมันจะบอกว่า yes หรือ no นะคุณผู้ชม เราก็กดไปเลยนะครับว่า yes yes แม่ <laughs> เราทำการกด yes ไปเลยนะคุณผู้ชม หรือว่าใช่ เราต้องทำ Stand และมันก็จะให้ quest เรามา ซึ่ง quest มันอันนี้ผมบอกเลยว่าลำบากมากๆเลยนะคุณผู้ชมครับ มันจะมีอยู่สอง quest ซึ่ง quest แรก เราต้องใช้เอ่อ King Crimson เอ ยู นะคุณผู้ชมครับ ในการฆ่าคน ยี่สิบห้า คน และเราต้องทำการฆ่าคนไม่ซ้ำคนนะคุณผู้ชม ขอย้ำนะว่าห้ามฆ่าคนซ้ำมันจะ quest ไม่เพิ่ม เราต้องฆ่าคนที่ไม่ซ้ำกัน ยี่สิบห้า คน ตรงนี้บางคนอาจจะไม่เข้าใจว่าเออบางทีผมฆ่าไป ยี่สิบห้า ตัวแล้วทำไม quest มันไม่ขึ้นหรอครับพี่ เราต้องห้ามฆ่าคนซ้ำนะคุณผู้ชมครับ คือเราต้องฆ่าคนนี้เสร็จปุ๊บ เราต้องไปหาคนอื่นฆ่าเลยนะคุณผู้ชม หรือไปคิวคนอื่นนั่นเอง ซึ่งผมได้ทำการทำ quest มาผมก็ตกใจเหมือนกันว่าทำไมคิวเอ่อคนไปตั้งเยอะ แต่ทำไม quest มันไม่ขึ้น เพราะว่าผมได้ทำการคิวคนซ้ำๆไปไงคุณผู้ชม หรือว่ามันกันระบบการให้เพื่อนมาเอ่อให้เรานั่งคิวนั่นเองนะคุณผู้ชม อันนี้นี่อันนี้ก็ไม่ถือว่ายากหรอกคุณผู้ชมครับ แต่ว่าอีก quest หนึ่งที่เราต้องใช้ Sand Crimson หรือตัวที่ผมกำลังเอ่อใช้อยู่ณตอนนี้นะคุณผู้ชมครับ มันต้องใช้ตัวนี้ในการทำ damage นะคุณผู้ชม ซึ่งทำ damage นั้นเท่าไหร่ damage ทั้งหมดที่เราต้องทำนั้นก็คือ สองหมื่นห้าพัน ซึ่งถ้าให้ผมพูดตรงๆนะ สองหมื่นห้าพัน ไอ้เหี้ยโคตรเยอะเลย เพราะว่า Sans นั้นทำ damage damage skill H เป็น damage ที่สูงที่สุดของ Stand ถ้าเราไม่มี เอฟ ซี มากพอหรือเราไม่เจอพวกที่เกาะกันเป็นกลุ่ม เราจะทำ damage ได้ยากมากเลย เพราะว่าหมัดหนึ่งเราต่อยหนึ่งคนได้แค่ห้าสิบแล้วก็หมัดอื่นๆจะต่อยได้สามสิบถึงสี่สิบนะคุณผู้ชมครับ หนึ่งตัวก็ถ้าสู้กันจริงๆ ถ้าเราไปตีคนอื่นที่ไม่รู้จักอ่ะ เราจะทำ damage ยากแบบยากมากๆเลยนะคุณผู้ชมครับ มันจะลำบากสุดๆเลย ถือว่าราคาแรกๆก็แพงเพราะว่า quest นี่แหละ แต่ถ้าเรามีคนรู้จักสักประมาณสิบคนขึ้นไปคุณผู้ชมครับ เราสามารถให้เขามายืนรวมกันกองเดียว แล้วเรากด skill ไหนก็ได้เนี่ยใส่ไปตรงกองนั้นนะคุณผู้ชมครับ เราจะได้ damage คูณขึ้นเยอะมากๆเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการของ ทางต่างชาตินะคุณผู้ชมครับ ที่ผมไปดูมานะ เขาก็จะให้คนที่เขารู้จักเข้ามายืนกันประมาณ เจ็ดถึงแปด คนนะคุณผู้ชมครับ แล้วเขาใช้ skill ต่อยนี่แหละ ต่อยกันทีละนิดทีละนิดก็โดนสักประมาณเจ็ดคนได้ ไม่ก็ถึงหกคนบางทีนะคุณผู้ชมครับ ก็มันจะเพิ่ม damage ขึ้นทีละหลัก สามร้อย สี่ร้อย เลยนะคุณผู้ชม นั่นก็ถือว่าเป็นอะไรที่เร็วมากๆเลย แต่ถ้าทำตามผมก็จะช้าหน่อยนะ เพราะว่าผมต่อยทีละคนทีละคน มันจะยากมากๆเลยนะครับ ก็ใครที่ทำเหมือนผมก็บอกเลยว่าลำบากมากๆเลยใช่ไหม เราเราผมพี่เข้าใจพี่เข้าใจว่ามันลำบากมากๆเลย ก็ quest ก็จะมีประมาณนี้นะคุณผู้ชมครับ ในเมื่อเราทำ quest เสร็จทุกอย่างนะคุณผู้ชมครับ เราทำการเอา Stand ไปเก็บก็ได้ หรือไม่ต้องเอา Stand ไปเก็บก็ได้นะคุณผู้ชมครับ ของจะเข้าตัวเราเลยนะคุณผู้ชม เราไปกดที่ quest ถ้าเราทำ quest เสร็จทุกอย่าง เราจะได้หัวใจสีฟ้ามานั่นก็คือหัวใจที่ Sans มีนั่นเอง มันจะเข้ากระเป๋าโดยอัตโนมัติ แล้วเรากดที่เรากดเปิดกระเป๋านั่นเองนะคุณผู้ชมครับ เราก็จะเจอหัวใจสีฟ้า ซึ่งเราสามารถกดใช้ได้ถ้าเราไม่มี Stand นั่นเอง เราต้องเอา Stand ไปเก็บนั่นเอง เราถึงจะกดใช้หัวใจสีฟ้าแล้วก็จะได้ Sans มาเองนะคุณผู้ชม ก็นี่คือวิธีการทำ Sans นะ ต่อไป เรามาดู skill กันดีกว่า ว่ามันมี skill อะไรมั่ง เดี๋ยวผมจะอธิอธิบายให้มันละเอียดเลยนะคุณผู้ชมครับ เพราะว่าบางคนอ่ะเขาไม่รู้กันจริงๆเว้ย ก็ช่องพี่อาจจะเป็นช่องเดียวใน YouTube ที่ว่าทำเกี่ยวกับ เอ่อรีวิวตัวนี้ก็ได้นะคุณผู้ชม รู้สึกว่าหล่อเท่มากเลยเห็นคนเดียวที่ทำใน YouTube แต่ก็ไม่ไม่มันไม่มีใครมาดูมากหรอกนะ ก็พี่มันไม่ดัง ก็ใครที่อยากให้พี่ดังก็ช่วยกันกดติดตามช่วยช่วยกันกดไลค์ช่วยกันดันนะคุณผู้ชมครับ ขออภัยที่พี่พูดติดๆนะคุณผู้ชม เพราะว่าพี่พูดเอ่อยาวมากเลยนะ พี่ไม่รู้ว่าจะเอ่ออธิบายยังไงให้มันแบบว่าพูดแบบ ตรงคำแล้วก็ให้มันปฏิปต่อคำให้ดีนะคุณผู้ชมขออภัยตรงนี้ด้วยนะ โอเค ไปดูวิธีเอ้ยไม่ใช่ อี <laughs> กละไปดูอ่ารีวิว skill กันดีกว่า เรามาเริ่มที่ skill Q กันก่อนนะคุณผู้ชมครับ ก็ skill Q จะเป็นการเลือกโหมดนะ Sans จะมีอยู่สองโหมด คือโหมดสีฟ้ากับโหมดโหมดสีส้มนะคุณผู้ชมครับ เราจะมาเริ่มจากโหมดสีส้มกันก่อนนะคุณผู้ชม โหมดสีส้มจะเป็นสายโจมตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคุณผู้ชมครับ ถือว่า เอ่อเป็นสายสู้โดยเฉพาะนะ skill E จะเป็นการเรียกกระดูกมาตบศัตรูนะคุณผู้ชมครับ หรือว่าทุบศัตรูนั่นเองจะมี damage สองฮิตนะคุณผู้ชมครับ คือศัตรูจะเด้งลงพื้นไปสองฮิตจะทำ damage สองครั้งนั่นเองนะคุณผู้ชมครับ ต่อไป skill R นะคุณผู้ชมจะเป็นการแกว่งกระดูกไปรอบตัวเรานะ ถ้าศัตรูอยู่รอบๆตัวเราเราจะทำการทุบด้วยกระดูกนะคุณผู้ชม ก็ damage จะอยู่ที่ราวๆยี่สิบกว่านะ ต่อไป skill T นั่นเองนะคุณผู้ชมจะเป็นการเรียกเอ่อหัวกะโหลกที่รับใช้แซนนะคุณผู้ชม ก็พี่ไม่รู้ว่าจะเรียกอะไรนะ จะเป็นการเรียกเอ่อตัวที่แซนมันเอาไว้อยู่รอบๆตัวมายิงลำแสงใส่ก็ damage อยู่ที่ห้าสิบกว่านะคุณผู้ชมครับ skill นี้ต้องล็อกนะ แบบว่าเราต้องกดที่ศัตรูถ้าเราเล่นมือถือเราจะต้องกดที่ศัตรูหนึ่งครั้งแล้วก็กด skill นะเราถึงจะยิงโดน แต่ถ้าเราเล่นบนคอมเราเอาเมาส์ไปวางไว้แล้วก็กด skill ก็จะมันจะยิงไปตรงนั้นเลยนะคุณผู้ชมครับ ต่อไป skill H นั่นเองนะคุณผู้ชมจะเป็นการสร้างกับดักขึ้นมาเป็นแท่งกระดูกนะคุณผู้ชม ก็ถ้าเป็นสีฟ้าเราจะต้องให้ศัตรูทำการขยับตัวถึงจะขึ้น damage นะคุณผู้ชมครับ ถือว่าเป็น damage ที่แรงมากๆเลย skill นี้ ถ้าศัตรูทำการขยับตัวในกระดูกสีฟ้า แต่ถ้าเป็นกระดูกสีขาวก็พี่ก็ไม่รู้นะว่ากระดูกสีขาวต้องทำยังไงถึงจะขึ้น damage แต่ถ้าเป็นกระดูกสีส้มก็ถ้าศัตรูอยู่นิ่งๆ ก็จะโดน damage นะคุณผู้ชมครับ ต่อมาเป็น skill Y นั่นเองนะคุณผู้ชมจะเป็นการเอากระดูกขึ้น เอ้ยเอากระดูกเสกกระดูกขึ้นมาแล้วทำการหมุนตัวเพื่อทุบศัตรูนะคุณผู้ชมครับ ก็ damage ก็จะอยู่ที่ประมาณสามฮิตนั่นเอง หรือว่าศัตรูจะกระเด้งลงพื้นประมาณสามครั้งทำ damage สามครั้งนั่นเองนะคุณผู้ชมครับ ใครเห็นก็ว่าใช่ไอ้เหี้ยปานวารีรูปแบบที่ห้า <laughs> หยอกๆนะ ต่อมาเป็นการตีธรรมดานะคุณผู้ชมครับ ยกกระดูกขึ้นมาแล้วก็ฟาดหน้ามันไปหนึ่งทีแค่นี้นะคุณผู้ชมครับ ต่อมาจะเป็นโหมดสีฟ้านั่นเองนะคุณผู้ชม หรือว่าจะเป็นโหมดพลังจิตของแซนก็ได้นะ ถ้าจะเรียก จะเป็นโหมดที่เอาไว้ควบคุม player นะ ถ้าเป็นในเกมแซน ถ้าเราเล่นโหมดนี้เราจะต้องทำการตีธรรมดาให้โดนศัตรู ซึ่งจะเป็นการควบคุมร่างกายศัตรูนะคุณผู้ชมครับ เราจะเริ่มจากที่ท่า E ท่า E จะเป็นการทุ่มศัตรูลงพื้นนะคุณผู้ชมครับ ก็จะมี damage อยู่ที่ สามสิบ นั่นเอง ต่อมาเป็น skill R นะ ก็ skill R จะเป็นการผลักศัตรูไปข้างหน้านะคุณผู้ชม ต่อมาจะเป็น skill T นะคุณผู้ชมครับจะเป็นการผลักศัตรูมาไปข้างหลังของเรานะคุณผู้ชม ไม่แน่ใจนะครับว่าผลักไปข้างหลังหรือว่าผลักมาหาเรานะ ต่อมา skill F นะคุณผู้ชมครับ ถ้าเรากดแล้วศัตรูจะลอยขึ้นฟ้า อันนี้พี่ไม่รู้เหมือนกันว่ามันต้องทำยังไงนะคุณผู้ชม คือพี่กดหลายรอบแล้วกดพร้อมกับ skill อื่นแล้วแต่มันก็แค่ลอยขึ้นฟ้านะ ใครที่รู้ความสามารถ skill F ของหมวดสีฟ้าก็สามารถบอกได้นะคุณผู้ชมใต้เม้นต์ ก็หมวดสีฟ้า skill H กับ skill Y ไม่สามารถกดได้นะคุณผู้ชมไม่รู้ว่าในโทรศัพท์กดไม่ได้หรือว่ามันไม่มันไม่สามารถกดได้อยู่แล้วนะ ต่อมา skill V นะคุณผู้ชมครับ skill V จะเป็นการ teleport เอ่อศัตรูที่อยู่รอบๆตัวเราสุ่มนะคุณผู้ชม แต่ว่าไม่ได้สุ่มไปไกลนะจะอยู่แบบรอบๆตัวเรานี่แหละ จะ teleport ไปซ้ายไปขวาหรือไปอยู่ข้างหลังเราบ้างแค่ทำให้ศัตรูเอ่อหลงทิศทางนะคุณผู้ชมครับ ต่อมา skill C นะคุณผู้ชม พี่ไม่รู้ว่า skill C นี่มันใช้ได้ทั้งสองโหมดหรือเปล่า จะเป็นการเรียกกระดูกออกมาแล้วก็พุ่งไปหาศัตรูแล้วก็จะเกิดแอนิเมชันการทุบศัตรูลงพื้นนะคุณผู้ชม damage ก็ไม่ได้แรงอะไรมากหรอก อันนี้จะเป็น skill V นะคุณผู้ชมครับ ไม่รู้ว่าเป็นการยิงลำแสงที่ว่าเหมือนกับ skill F ของเอ่อสีส้มหรือเปล่านะ แต่ว่า damage จะเบากว่ามากเลยนะคุณผู้ชม สามารถเลือกทิศทางได้เหมือนกันนะ แต่ว่าถ้าเล่นในโทรศัพท์เราจะต้องแตะหน้าจอตรงไหนสักที่ แล้วไปกดที่ skill มันถึงจะยิงไปตรงนั้นนะคุณผู้ชม ต่อมาด้วยตัว Z นะคุณผู้ชม ตัว Z จะเป็นการทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นนะ หรือว่าเป็นการเอ่อวิ่งนั่นแหละ แต่ว่าไม่ได้วิ่งไวอะไรมากแค่เป็นแอนิเมชันวิ่งแล้วก็วิ่งเหมือนพวก ดี ที ดับเบิลยู ที่เวลาเราไปทำ skill ใส่ใครแล้วจะวิ่งเร็วขึ้นนะคุณผู้ชมครับ ไม่ได้แตกต่างกันเลย ต่อมา skill G หรือ X นะคุณผู้ชมครับ จะมีเพลงประจำตัวของแซนอยู่ด้วยนะ อย่างสุดท้ายนะคุณผู้ชมบางคนเขาถามว่าเอ้ย พี่ไอหลอดสีฟ้านี่มันคืออะไร มันคือ stamina หรือว่าพลังงานของเราเองนะคุณผู้ชม ใครที่เคยเล่น Undertale หรือเคยรู้จักแซนก็จะรู้นะว่าแซนมีการเหนื่อย และเราก็สามารถชนะแซนได้นะคุณผู้ชม ซึ่งจะไม่มีการโจมตีอันไหนในเกมนี้เลยนะคุณผู้ชมที่สามารถตีแซนเข้า จนกว่าเราจะตีมันจน stamina หมด แล้วมันก็จะไม่สามารถหลบการโจมตีของเราได้นะคุณผู้ชม แล้วก็พอไม่สามารถหลบได้แล้วเราโจมตีครั้งต่อไปแซนจะตายเลยนะคุณผู้ชมครับ ก็คือโดน one hit เลยนะคุณผู้ชม ใครที่เคยเล่น Undertale รู้รู้จัก Undertale ก็จะรู้ดีนะว่าแซนถ้าโดนฮิตเดียวก็คือตาย ก็นี้เป็นวิธีปราบไอ้ Sans ตัวนี้นะคุณผู้ชมใครบอกเอ้ยพี่ Sans แม่งโกง ถ้าคุณผู้ชมใช้ Stand ล็อกหรือว่าใช้พวกหมัด Stand ที่มันหมัดรัวๆนะคุณผู้ชม คุณผู้ชมก็สามารถชนะได้แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมเจอ Sans ที่เล่นเป็นก็เป็นสายไอ้พวกเป็นพวกพลังจิตอะคุณผู้ชมเล่นสายพลังจิตอะไอ้สายโหมดสีฟ้านะคุณผู้ชมครับเราก็จะสู้ยากหน่อยนะเพราะว่าเราไม่สามารถเข้าใกล้ตัวมันได้เลยมันจะสามารถควบคุมเราได้นะคุณผู้ชมครับ ก็นี่คือทั้งหมดของ Sans นะ ก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะคุณผู้ชม พี่ใช้เวลาในการทำคลิปนี้แม่งนานมากๆเลยนะคุณผู้ชมครับ ก็ขอขอบคุณน้องคนนี้ด้วยนะที่เอาหัวใจสีแดงอ่ะมาให้พี่ยืม แต่ว่าพี่ขอบ่นอะไรหน่อยนะ ใครใครที่เจอพี่ในเกมใครที่พี่ไปฆ่าพี่ขอโทษตรงนี้ก่อนนะแต่พี่จะขอบ่นกับคนที่ให้เอ่อพี่ยืมหัวใจนะ มึงจะโทรมาหากูทำไมนักหนาวะคือไอ้เหี้ยมันมันไม่มีใครเลยเว้ยกูกูบอกจริงๆนะมันไม่มีใครที่ว่าเออให้เราให้ยืมไปเว้ยแล้วให้เขาไปรีวิวอะแล้วแม่งเราไปโทรหาเขาไปแบบทักหาเขาแม่งทุกๆห้านาทีแบบเนี้ยมันไม่มีหรอกครับน้อง คือน้องใจเย็นหน่อยนะเวลาพี่จะรีวิวอ่ะพี่พี่เรียกรีวิวอ่ะพี่ก็เรียกได้แต่ว่าพี่อ่ะเป็นผู้ใหญ่แล้วพี่ติดงานพี่ทำอะไรหลายอย่างนะน้องเข้าใจพี่ด้วย คือไม่แบบว่าห้านาทีแม่งสิบนาทีที่โทรมาหากูอ่ะทักมาหากูอ่ะไอ้กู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 อยากบอกตรงๆเลยว่ากูรำคาญเลยแต่ว่ากูก็เกรงใจคือกูยืมของมึงของน้องอ่ะมา แล้วมันกูอ่ะมานั่งทำ quest อีกเว้ยกูต้องนั่งทำ quest ไม่พอ กูเป็นกูต้องไปหากระดูกเองอ่ะคือแค่น้องเขาให้หัวใจไอ้นั่นคือ มันก็ดีนะ เพราะว่ากูจะได้ไม่ต้องไป เอ เอฟ เค เอง เพราะว่าพี่ไม่ค่อยว่าง พี่ขึ้นมาทำงานกับพ่อด้วยนะ ตอนนี้คือว่าไม่ค่อยว่างนะทุกคนครับที่ว่าจะลงคลิปช้าหน่อย พี่ก็ติดงานอะไรหลายๆอย่างนะ ก็ขอโทษทุกคนด้วยที่ว่าไม่ได้ค่อยได้ลงคลิปนะโอเค อ่า แล้วก็จะพูดอีกอย่างนะ ทีหลังก็ไม่ยืมละ <laughs> เอาจริงๆ คือพี่จะหาคนที่ถ้าพี่จะยืมอ่ะ พี่จะหาคนที่เขาไม่จุกจิกมากหรอกนะ โอเคไปละ